สี่นัดเต็มผมทุกคนนะโอ้โห กดได้เรื่อยๆเลยอะสูตรเนี้ย โอ้โหไม่หมดอีกแล้วพอแล้วเดี๋ยวโดน nerf วิธีการเติม EP ให้กับไครอสและโอไลออนนะผมแบบง่ายๆนะผมไปดูฮะอันดับแรกนะผมสัตว์เลี้ยงเราใช้จะเป็นตัวนาคน้อยนะผมซึ่งเมื่อใช้ปืนฮิวนะผมหรือกล่องพยาบาลจะฟื้นฟู EP หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนี่พอฮิวเล็กนะครับผมก็เพิ่มเหมือนกันลองฮิวใหญ่ครับจะมากกว่านะครับผมอ่ะจัดมาโอ้โหแป๊บเดียวเต็มผมทุกคน นี่แน่โดนซะโอ้โหและที่สำคัญถ้าเราบวกอยู่เนี่ยถ้ามันลดนะครับผมเราสามารถเพิ่มได้อีกนะถ้าเราอยากจะใช้งานนะผมโดยให้พี่เฉาเนี่ยยิงปืนฮิวไว้กับเราเฉาฮิวมา เห็นปะมันก็เด้งกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนเราก็เล่นต่อได้นะผมโดยที่ไม่ต้องให้มันหมดหลอดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่เฉาเนี่ยลองใช้ปืนฮิวใหญ่แบบยิงรัวๆเลยนะครับผมว่านานไหมกว่าจะเต็มลองเลยพี่เฉา สี่นัดเต็มผมทุกคนนะโอ้โหคือเทคนิคนี้ผมคิดว่าบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมหวังว่า จี เอ็ม คงไม่แก้นะครับผมแล้วถ้าใช้กับโรไลออนจะโกงแค่ไหนไปดูฮะ มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฮิวเฉาบุ้มบุ้มบุ้มกดต่อพ่อพ่อโอ้โห กดได้เลยเอาต่อ สามนัดก็เต็มแล้วพี่เฉา กดได้เรื่อยๆเลยอะสูตรเนี้ย โอ้โหไม่หมดอีกแล้วพอแล้วเดี๋ยวโดน nerf ก็โอเคนะครับผมนะเราทดสอบให้ทุกคนดูแล้วนะผมอันนี้คือเป็นเทคนิคเทคนิคนึงนะผมซึ่งสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ